สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะเราตั้งชื่อแรนดอมว่าใครในเวลานี้อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณแบบด่วนมากนั่นเองนี่คือพลังงานนะคะใครในเวลานี้ต้องการสื่อสารนะคะติดต่อกับคุณแบบเร่งด่วนมากเขาและส่งสารนี้มาให้คุณเพื่อให้คุณได้รับรู้เรื่องอะไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะเป็นพลังงานปู่ย่าตายายนะคะบรรพบุรุษของคุณคุณเห็นไหมคะผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายมาเตือนคุณค่ะ มาเตือนคุณเรื่องการงาน อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณมากเป็นพลังงานปู่ย่าตายายหรือว่านะคะถ้าไม่ใช่ปู่ย่าตายายก็เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน ศาลตาศาลยายของคุณเกี่ยวกับในเรื่องการงานนะคะถ้าตอนนี้คุณมีพลังงานและเป็นพลังงานครูครูบาอาจารย์ของคุณ The Hermit นะคะที่ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเจอสะดุดเรื่องการงานมีความขัดแย้งในเรื่องการงานให้คุณถอยออกมาแบบมีสติเพราะพลังงานครูครูบาอาจารย์ที่ตอนนี้มาสถิตคุ้มครองคุณอยู่ณตอนนี้เวลานี้มาสื่อสารกับคุณแบบเร่งด่วนพร้อมทั้งบรรพบุรุษของคุณด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีนะคะปัญหาในสถานที่ทำงานของคุณหรือว่ามีความขัดแย้งภายในครอบครัวของคุณก็แล้วแต่ท่านบอกว่าขอให้คุณมีสติแต่คุณเป็นคนมีสติอยู่แล้วค่ะเพราะมันขึ้น Hermit นั่นเองนะคะ Hermit หมายถึงว่าเรียนรู้เข้าใจสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นถ้าตอนนี้มันยังไม่เกิดแสดงว่าบุญของคุณยังมีอยู่แล้วก็มีครูครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของคุณปู่ย่าตายายของคุณพ่อแม่ของคุณที่ล่วงลับไปแล้วมาบอกคุณมาสื่อสารกับคุณให้คุณได้เข้าใจนั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้นะคะท่านมองคุณเป็นอย่างไรขณะที่คุณเปิดคลิปนี้เข้ามาฟังคลิปนี้นั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะท่านชื่นชมในตัวคุณมากคุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นรักความยุติธรรมเป็นอย่างสูงถ้าคุณรับราชการคุณก็เป็นราชการแบบตรงฉินนั่นเองนะคะไม่โกงไม่กินไม่คดโกงใครแต่ถ้ามีคดีความเรื่องอะไรก็ตามแต่คุณจะชนะคดีความขอให้คุณใจเย็นๆและระวังเรื่องเอกสารนี่คือท่านมากระซิบให้คุณได้รับรู้คุณเห็นไหมคะนี่คือปู่ย่าตาทวดของคุณบรรพบุรุษของคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของคุณ นะคะ ท่านมาสื่อสารกับคุณนั่นเอง และนี่คือความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าตอนนี้คุณคิดนะคะ คุณดูถูกดูแคลนตัวเอง หรือคุณคิดน้อยใจว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมเลย ทำดีก็ทำตลอด ทำไมความดียังไม่ปรากฏ ท่านบอกว่าภายในเดือนตุลานี่แหละค่ะ ในเดือนตุลามันก็เหลืออีกไม่กี่วัน เหลืออีก 3-4 วันเองนะ แม่หมอนะคะ แต่คุณก็จะได้รับความยุติธรรม เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข เมื่อนั้นความยุติธรรมจะเข้ามาหาคุณตลอดเวลานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god ในเดือนตุลาคุณจะได้ถ้าคุณปล่อยวาง วางให้ลงปงขอบคุณค่ะถ้าคุณปล่อยวางให้ได้นะคะ นี่คือ Ten of Coins คุณเตรียมรับในเรื่องการงานคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ นี่คือบรรพบุรุษและครูรุครูบาอาจารย์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ Ten of Coins ท่านมาบอกว่าให้คุณเตรียมรับโชคใหญ่ที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้ ถ้าไม่ใช่เดือนตุลาคม ก็วันที่1พฤศจิกายนหรือวันที่2วันที่3หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะได้มีเงินเข้ามาในเดือนตุลาคมนี้แล้วเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารตาคุด คุณไปยื่นเอกสาร กู้เงินกับธนาคารหรือไม่ได้กู้ หรือเรื่องคดีความ คุณก็จะชนะเรื่องคดีความแล้วจะได้เงินมาเป็นก้อนใหญ่ เพราะว่านี่คือ Ten of Coins นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god คุณมีความลังเล คุณมีความสงสัย มีความไม่มั่นใจว่าคุณจะได้เหรอนะคะ คุณอาจจะได้ในวันที่2พฤศจิกายนก็ได้ เพราะมันขึ้น2ดาบหรือไม่เกิน2วันนี้ หรือ2อาทิตย์ ให้มีความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณเชื่อใจและมั่นใจในตัวเอง เงินจำนวนนี้ยังไงมันก็เป็นของคุณค่ะ เพราะเป็นเงินก้อนใหญ่เหลือเกิน ไม่ใช่100 200ไม่ใช่พัน 2,000ไม่ใช่หมื่น 20,000แต่เป็นหลักแสนขึ้นไปนั่นเองนะคะ หลัก10ล้านขึ้นไป ความสุขของคุณกำลังจะเข้ามา แต่คุณจะต้องมีพลังงาน มีพลังใจที่ดี สร้างความสุขเชื่อมั่น ว่าเงินนี้เป็นของคุณ คุณได้รับความยุติธรรม คุณคือคนที่เหมาะสมและคู่ควรนั่นเอง นี่คือบรรพบุรุษของคุณปู่ย่าตายาย หรือศาลตาศาลยายที่คุณพำนักอาศัยอยู่นั่นแหละค่ะ ท่านรักและเอ็นดูคุณมาก The Hermit คุณดูสิคะ ออกมาให้เตือนสติคุณ ให้คุณยินให้พอรอให้เป็น ให้คุณสร้างความสุขอยู่กับตัวเองตลอดเวลาต่อค่ะ โอ้ my god บางสิ่งบางอย่างกำลังจะหลุดพ้นออกจากคุณไป อะไรที่ทำให้คุณอ่อม อะไรที่ทำให้คุณยมพลังงานลบ สิ่งไม่ดีต่างๆกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังหมด passion กับเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์นี้ คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจน และเป็นคำตอบที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่ทรงคุณค่าเหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ เพราะคลิปนี้เมื่อคุณเปิดเข้ามาดูแล้ว แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณ 70% และอีก 30% คุณจะต้องลงมือทำนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะได้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่สวยสง่า เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนนกฟีนิกซ์ คุณเห็นไหมคะ เมื่อนกฟีนิกซ์มันหมดแรงล้า มันจะเผาตัวเอง แล้วเกิดเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นนกฟีนิกซ์ที่สดสวย อันนี้เขาเรียกว่านกยูงหรือว่านกหงส์หยกเราไม่แน่ใจนะคะ แต่นี่คือ The Star ชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุข ถ้าคุณเดินทางไปไหนคุณจะมีออร่า บางคนกำลังจัดเตรียมตั้งบริษัทใหม่ คุณจะมีเงินตั้งบริษัทแน่นอนค่ะ ถ้าคุณไปยื่นเอกสารเกี่ยวกับธนาคาร คุณก็จะได้รับการ say yes ภายใน 2 วันนี้ ภายในวันอังคารด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และถ้า นะคะ ไม่ใช่เรื่องเอกสารทางด้านตาคุด ยังไงคุณก็มีเงินมีโชคมีลาภเข้ามา เพราะการเดินทางจะทำให้คุณประสบความสำเร็จบางคนในการเดินทางจะได้พบรักครั้งใหม่ บางคนกำลังจะได้เดินออกมาจากจุดที่มันไม่ใช่ของคุณ เมื่อไหร่อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ มันจะทำร้ายล้างคุณให้หมดสิ้น แม้ว่าคุณไม่อยากเดินออกมา สุดท้ายมันจะมีเส้นฟางสุดท้าย ให้คุณได้เดินออกมา ให้คุณได้เจอชีวิตจริงของคุณนั่นเองนะคะ และอีกไม่นานนี้ชีวิตของคุณก็จะเป็นซุปตาคนใหม่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด นี่คืออะไรคะ นี่คือเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้ประทานความสำเร็จนะคะ เทพทั้งหลาย ถ้าเป็นเทพจีน ถ้าเป็นเทพไทยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเป็นเทพจีนก็แปลว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว นี่คือจัตติกแล้วนี่คืออะไรคะ จัดเหม็น ไม่ว่าอะไรก็ตามสิ่งที่คุณได้เจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าพลังงานปู่ย่าตายายของคุณบรรพบุรุษของคุณ และครูรุครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองคุณอยู่ตลอด 3 เดือนนี้เราบอกตั้งแต่ ต้นเดือนตุลาตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเข้าเป็นมหาอุดแล้วนะคะ ว่าพลังงานครูรุครูบาอาจารย์ของคุณเป็นคนนะคะ เป็น ดวงจิตดวงวิญญาณที่มาคอยคุ้มครองคุณณช่วง 3 เดือนนี้นั่นเองแล้วนี่คือจัดเมนคุณจะได้รับความยุติธรรมคำอธิษฐานของคุณที่คุณร้องขอปรารถนาตั้งแต่ต้นเดือนตุลามามันจะสำเร็จปลายเดือนตุลานี้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับคุณอธิษฐานแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นนะคะและที่สำคัญสิ่งที่เราสื่อไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องน้ำหรืออะไรให้คุณได้ไปทำถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ซื้อเครื่องขจัดนะคะทำความสะอาดให้กับวัดนั่นแหละค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตคุณจะปลดล็อกทุกเรื่องราวต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะนี่คือ นะคะ ใส่ซิงเอียใส่ซิงเอียคืออะไรคะทุกคนคือเทพเจ้าแห่งด้านการเงินถ้าแม่หมอพูดภาษาจีนผิดต้องขอโทษด้วยนะคะนี่คือ King of Coin ราชาถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานของคุณจะเจริญเติบโตแต่เป็นธุรกิจการงานใหม่ที่คุณวางแผนไว้บางคนอาจจะเป็นธุรกิจงานเก่าก็ได้สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณปรารถนาเรื่องการเงินธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมันถึงเวลาที่คุณจะเป็นฮ่องเต้แล้วนั่นเองฮ่องเต้จินซีฮ่องเต้ไม่ใช่แค่ฮ่องเต้ธรรมดาที่คือคิงถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าสัวความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นกับคุณแล้วคุณเป็นผู้ชายที่ใจดีนะคะเป็นคนที่ช่วยเหลือลูกน้องคุณเสมอไม่ว่าลูกน้องคุณจะเป็นชายหญิงมาในรูปแบบใดนะคะถ้าเปรียบเทียบเจ้าสัวก็เหมือนเจ้าสัว CP เจ้าสัวเซ็นทรัล เจ้าสัวอะไรต่างๆที่เขามีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นนี่คือความสุขความสำเร็จรวยเหลือๆรวยล้นๆสิค่ะทุกคนค่ะ Congratulation กับคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นี่คือบุญทานที่คุณทำนั่นแหละค่ะด้วยบุญบารมีของคุณมันถึงจังหวะชีวิตคุณด้วยเลยค่ะที่เราตั้งชื่อบอกว่ามีใครต้องการสื่อสารกับคุณแบบเร่งด่วนก็เพื่อที่จะให้คุณตั้งรับโชคลาภเงินทองธุรกิจการงานที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนนั่นเองต่อค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ The Devil มาเตือนถามว่า The Devil น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวค่ะเพราะมันคือเรื่องอารมณ์เท่านั้นอารมณ์เมื่อเรามีอารมณ์อารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายมันก็คือกิเลสกิเลสเกิดขึ้นเมื่อคุณรวยคุณอาจจะรวยมากๆรวยข้ามคืนจนไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจในการใช้เงิน มีความอีโก้นะคะเพราะฉะนั้น The Devil เตือนออกมาเตือนคุณว่าให้ระวังเรื่องกิเลสให้ระวังเรื่องอารมณ์นั่นเองนะคะอารมณ์ในครั้งนี้มันก็ แปลเป็นได้หลายรูปแบบนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ และท่านมาบอกว่านะคะ นี่คือ Six of Cups คุณจะมีกลับมามีความสุขอีกครั้ง ความสุขในรอบหลายๆปี บางคนจะได้รับเงินจากลูกหนี้ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ บางคนคนรักเก่าที่เคยเดินออกจากคุณไปจะกลับมาหาคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะเรียนหนังสือเล่มเดิม คุณอยากจะเดินหลงป่า คุณก็เลือกเอา แต่ถ้าคุณไม่เดินหลงป่า อยากมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา คุณจะได้รับรักครั้งใหม่นั่นเองนะคะ จะเป็นรักต่างวัย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์และกิเลส เพราะเมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมากมาย คนก็อยากเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นจงมองคนให้ออกทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณ หรือใครก็ตาม นี่คือพลังงานบรรพบุรุษและครูบาอาจารย์มาเตือนคุณอย่างเร่งด่วน เพราะรู้ว่าคุณกำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ คิงถือไม้เท้า คุณเป็นคนเก่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงตอนนี้ เวลานี้ คุณวางอนาคตธุรกิจการงานของคุณจะมีความโดดเด่น มีคนเป็นคนที่วางอนาคตตัวเองไว้ 5 ปี 10 ปี 20 ปี มีวิสัยทัศน์แล้วเป็นผู้ชายที่โคตรใจดี perfect แล้วคุณก็เป็นคนฉลาด เป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ ใครมาขอความช่วยเหลืออะไร คุณก็ให้ความช่วยเหลือคนคนนั้น แล้วคุณมีทักษะที่หลากหลาย ประกอบกับคิงถือเหรียญและคิงนะคะ of Wands เป็นคิงที่โคตรใจดีนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานนะคะ มุ่งมานะนะคะ ในเรื่องการเงินและการงานคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน ถ้าเป็นผู้หญิงโสด คุณจะเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่า เข้ามาหาคุณเป็นผู้ชายที่พร้อมจะสนับสนุนคุณทุกเรื่องราวนะคะ และตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่แล้ว ครอบครัวของคุณนะคะ จะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ใช่แค่นะคะ ใส่ซิงเอีย ไม่ใช่แค่ King of Coin ไม่ใช่แค่ King ถือไม้เท้า แต่นี่คือ The Emperor บางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนนะคะ หรือบางท่านนะคะ The Emperor คุณจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ยิ่งกว่ามหาเศรษฐี พร้อมมีทั้งอำนาจวาสนาบารมี นี่คืออำนาจวาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รวยมั่งคั่ง ไม่ว่าหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จ ดั่งเจ้าสัว ดั่งอีลอน มาร์ค เพราะ Emperor รวยกว่านะคะ King of Coin นั่นเองนะคะ นี่คือธุรกิจการงานของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จแบบมังกรที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่มังกรตัวเดียว แต่เป็นมังกรคู่คุณเห็นไหมคะ นี่คือความสำเร็จความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของคุณ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสดหรือไม่โสดก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณจะอยู่สุขสบาย คุณจะเจอเจ้าชายเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเป็นเดือดดังเหมือนมหาราณี ถ้าคุณเป็นผู้ชายธุรกิจการงาน คุณประกอบธุรกิจอะไรก็ตามแต่ธุรกิจการงานของคุณจะก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรือง จะมีการค้าขายระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะ โอ้โห รวยเหลือๆรวยเหลือล้นคำอธิษฐานของคุณในเดือนตุลานี้ ไม่ว่าคุณอธิษฐานช่วงไหนภายในเดือนตุลาคำอธิษฐานนั้นกำลังจะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะได้แต่งงานค่ะ คุณอาจจะเจอรักแท้ณช่วงเวลานี้ แล้วภายใน 4 เดือนนี้ คุณจะได้แต่งงาน ถ้าคุณประกอบธุรกิจธุรกิจของคุณใน 4 เดือนนี้ จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานับตั้งแต่เดือนตุลาไป ต้นเดือนตุลาที่คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรไว้ ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาหาคุณ และนี่คือหน้าที่การงานของคุณ 4 ไม้เท้า คือความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวของคุณ ถ้าใครมีครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ หรือครอบครัวเล็กก็ตาม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ชีวิตคุณกำลังจะเข้ามาในเรื่องการงานและการเงินนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ คุณเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ Seven of Cups นะคะกิเลสของคุณเมื่อมีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง ถ้าเป็นผู้ชายที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่เงินเข้ามาหาคุณ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผู้หญิงก็เหมือนกัน แต่กิเลสครั้งนี้ให้คุณเตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีสิ่งดีเข้ามาแน่นอนละมันก็จะต้องมีกิเลสเข้ามาด้วย และนี่คือ Seven of Cups สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แต่คุณจะต้องลงมือทำสิ่งที่คุณลงมือทำนับตั้งแต่ปี 2568 ต้นปีเป็นต้นมา ช่วงเวลานี้มันกำลังจะแผ่กิ่งก้านสาขาให้คุณได้รับเงินทองที่คุณปรารถนานั่นเองและการงานของคุณ มันก็เหมือนการที่เราลงทุนลงแรงไปทำทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อโอกาสมันมาถึงนี่แหละค่ะ เหมือนจังหวะชีวิตที่คุณได้เจอคลิปนี้ คลิปนี้มาสื่อสารคุณ เพราะพลังงาน ครูรุครูบาอาจารย์และบรรพบุรุษของคุณมาสื่อกับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ Temperance คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานเหมือนระฆังในวัดพระแก้วนะคะ และช่วงเวลานี้ ถ้าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการกินเจ ถ้าคุณกินเจได้หรือกินเจไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ให้คุณรู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดเดือนตุลาคมนี้หรือตั้งแต่ปี 2568 มันกำลังจะส่งผลให้คุณได้มีชื่อเสียง ถ้าคุณเคยไปตีระฆังที่ไหนก็ตาม เสียงระฆังที่คุณเคยตีกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ ตอนนี้เวลานี้บุญของคุณมาถึงแล้ว ชื่อเสียงเงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ตำแหน่งยศหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเตรียมรับแบบมีความสุข คุณกำลังจะถูกเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากพลังงานที่มีอารมณ์ มีกิเลสนะคะ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ มีเนกาทีฟ มีแต่พลังงานลบ บางคนพลังงานลบหายไปแล้ว มีพลังงานบวกนั่นแหละค่ะ มันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่ดี ส่งให้คุณได้พบกับสิ่งดีๆแบบนี้ต่อค่ะ โอ้ my god คุณเตรียมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณเลยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อคุณโฟกัสให้ถูกที่สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ตอนนี้เวลานี้คุณโฟกัสได้ถูกที่ได้ถูกทางในชีวิตคุณแล้ว คุณพยายามประคับประคองชีวิตของคุณให้เดินหน้าต่อไปแม้ว่าช่วงระยะเวลานี้มันคือการเปลี่ยนผ่าน Four of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่างเมื่อคุณเดินมาถูกทางแล้ว คุณประคับประคองชีวิตของคุณให้อยู่เป็นปัจจุบันแบบมีความสุขแบบนี้แหละค่ะ ดีแล้วนะคะ เมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวยก็อย่าแสดงออกว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวย เพราะการที่คุณแสดงออกว่าคุณเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็จะมีคนเข้ามาหาคุณด้วยความที่เขาเห็นว่าคุณมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง เจตนาของเขาคุณก็รู้ดีว่าเขาเข้ามาเพื่อสิ่งใดนั่นเองต่อค่ะ Oh my god The Death มันจบแล้วค่ะที่รักขานะคะ การเปลี่ยนแปลงอุปสรรคต่างๆที่คุณได้เจอมา แล้วก็ดวงจิตดวงวิญญาณที่มาสื่อคุณในครั้งนี้นะคะ เป็นดวงจิตดวงวิญญาณและองค์พญายม ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นี่คือองค์พญายมมาสื่อสารกับคุณว่าดวงจิตของคุณที่เคยโดนนะคะ เจ้ากรรมนายเวรกักกันไว้นี่คือดวงจิตของคุณนะคะ นี่คือดวงจิตของคุณที่โดนกักขังไว้ คุณกำลังได้หลุดพ้น จากวิบากกรรมครั้งใหญ่ เพราะนี่คือองค์พญายมราชนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มันจบสิ้นแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาของคุณ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ คุณเตรียมรับโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ค่ะนะคะ เราบอกเลยว่านะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เง็กเซียนฮ่องเต้ประทานความสำเร็จแล้วน้องนาจามามอบเงินทองให้คุณ เงินทองรายได้นี้เป็นรายได้ที่ไม่ใช่รายได้จากเงินเดือน แต่จะเป็นรายได้จากการเป็นค่าโบนัสรายได้อะไรก็ตามแต่รายได้ก้อนใหญ่ รายได้ทั้งค่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องธุรกิจการงานของคุณเงินปันผลต่างๆ และนี่คือรายได้ค่านายหน้าค่าโบนัสค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรก็ตามแต่ เป็นลาภยศเป็นเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยว่าคุณจะมีโชคก้อนใหญ่ที่น้องนาจาส่งมาให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้พลังงานบรรพบุรุษของคุณด้วยบุญกุศลที่คุณได้ทำมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสนี้สักทีโอกาสเงินทองการเป็นมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าสัว เป็นเจ้าของธุรกิจ ยิ่งถ้าตอนนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เราบอกไม่มีใครต้านบารมีของคุณได้ ไม่มีใครมาหยุดยั้งความสามารถของคุณได้ เปรียบเทียบเหมือนคุณมีอีลอน มัสก์อยู่ในตัว เปรียบเทียบเหมือนคุณมีเจ้าสัว CP อยู่ในตัวนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิคะนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองให้คุณรักตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ที่คุณเข้ามาดู นี่คือ3ถ้วยความยิ่งใหญ่ อยู่ดีๆก็กลายเป็นมหาเศรษฐี มีข้าราชบริพารมากหน้าหลายตา ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตของคุณ แต่เราบอกเลยว่าไม่เกิน2วันหรือ2อาทิตย์นี้นะคะ ความสุขจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางคนอาจจะได้นะคะ บางสิ่งบางอย่าง รู้จังหวะชีวิต เส้นทางของชีวิต ยึดมั่นในความถูกต้องแล้วมีพลังงานพลังใจที่ดี แล้วนี่คือเตรียมตัวจัดงานรื่นเริงที่บ้านคุณได้เลยค่ะ งานรื่นเริงครั้งนี้เป็นงานแห่งความสุข แม้เราจะใส่ชุดขาวดำเราก็ฉลองอยู่กับครอบครัวเราก็ได้ ไม่ต้องเชิญคนมามากหน้าหลายตาก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันคือ3ถ้วย 3ถ้วยคือความสุขในครอบครัว ความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่มีความสุขได้ไงคะ 9เหรียญแล้วก็10เหรียญแล้วก็คิงถือเหรียญแล้วก็ The Emperor นั่นเองต่อค่ะ ระวัง Knight of Wands ให้ระวังเรื่องการงาน ถ้าตอนนี้เวลานี้การงานของคุณ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกเหน็ด คุณอาจกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานในเรื่องการงาน คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณคือราชาถือไม้เท้า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ ณช่วงเวลานี้ถ้าการงานคุณเคยแบกรับการงานมาเยอะแยะมากแล้ว จะกลัวอะไรคะ คุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่คุณมีสติ เมื่อนั้น นะคะ อุปสรรคปัญหามันก็แค่ช่วงเวลาในการเรา up version ของการงานของเราจากที่เป็นอนาล็อกให้เป็น AI นั่นเองคิดแบบนี้นะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Wheel of Fortune คุณจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โชคลาภครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมาก ยิ่งถ้าคุณทำบุญกฐินหรือบางคนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธนะคะ บุญกุศลที่คุณสร้างณช่วงเวลานี้ พลังงานในร้ายมีดีในดีมีร้ายยินหยาง ดินน้ำลมไฟในตัวคุณ balance นะคะ เข้าหากันเรียบร้อยแล้ว อุปสรรคปัญหาได้จบลงแล้ว เรื่องการงานคุณเคลียร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอ้โห ไพ่โคตรดี แทบไม่มีไพ่ร้ายเลย โชคชะตากำลังเวียงความสุขมาสู่คุณ นี่คือบรรพบุรุษปู่ย่าตายายและครูบาอาจารย์ของคุณมาสื่อให้คุณได้รับรู้นั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าธุรกิจการงานอะไร นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คิงถือถ้วย มังกรยังไงก็คือมังกร ราชาถือถ้วยคือราชาผู้ประสบความสำเร็จแม้จะมี งานที่เข้ามาให้คุณได้แก้ไข คุณก็แก้ไขได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนรอบรู้ รอบคอบ เป็นคนเขาเรียกว่าเขี้ยวลากดินรอบจัดนั่นเอง ใครมาแบบไหนแม้แต่เขากระพริบตาคุณยังอ่านใจคนนั้นได้เลยค่ะ ว่าคนนั้นมาดีหรือมาร้าย สิ่งที่คุณเจอนะตอนนี้เวลานี้นะคะ อุปสรรคปัญหาคุณแก้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนคุณดีดนิ้วกระพริบตาครั้งเดียว คุณก็แก้ไขได้แล้ว และคุณก็เป็นคุณพ่อของลูก นั่นเองเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็น the idol ตอนนี้คุณภรรยาของคุณนี่โคตรสวยเลย แล้วชีวิตของคุณครอบครัวของคุณนะคะ จะมีแต่ความสุขไพ่ร้าย2ดาบ ไม่ถือว่าไพ่ร้ายนะคะ2ดาบเพราะอะไรคะ เพราะคือการเปลี่ยนแปลงความลังเลความไม่มั่นใจ และนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้มาเงินทองทรัพย์สินเนืองนองอาลาอาราม ดวงจิตของคุณไม่มีอะไรดีเท่านี้ เพราะนี่คือบรรพบุรุษของคุณ และก็ครูบาอาจารย์ของคุณมาสื่อกับคุณให้คุณได้รู้ว่าคุณเตรียมรับความเป็นมหาเศรษฐีความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณรวยเหลือๆรวยเหลือล้นรวยฉ่ำๆนั่นเองนะคะไม่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเราสลับแล้วนั่นเองนะคะ นี่คืออะไรคะ9เหรียญเดอะสตาร์ความรุ่งโรจน์ธุรกิจการงานของคุณโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณเห็นไหมคะคิงออกมา3คิงและนี่คือจินซีฮ่องเต้หมายความว่าความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานของคุณมีคิงถือดาบไม่ได้ออกมาคิงถือดาบตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสถานะการเงินการงานความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอารมณ์ตอนนี้ของคุณไม่ใช่เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วคุณ balance ชีวิตพลังงานยินหยางของคุณได้แล้วความสำเร็จที่บังเกิดขึ้นกับคุณรวยเหลือๆรวยเหลือล้นมหาอำนาจนี่คือวางอยู่ในตัวคุณแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มาเจอคลิปนี้บรรพบุรุษและครูบาอาจารย์มามอบให้คุณเป็นคนโสดหรือคนคู่ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้คุณก็คือเจ้าของคลิปนี้เพราะพลังงานปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของคุณมาสื่อกับคุณนั่นเองนะคะมามอบนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับและมาเตือนสติคุณ The Devil ให้คุณเข้าใจอย่ามีกิเลสได้แต่ต้องมีนะคะสติให้มากกว่ากิเลสนั่นเองนะคะทุกคนค่ะและวันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ